สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นั้นมีเรื่องแปลกประหลาดมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเรื่องอะไรจ้ะเนี่ยโอ้ยเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่ออย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านว่ามันจะมีนะเนี่ยอดีตสสนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ล่ะจ้ายังหาทางเข้าสภาไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชม2สมัยมาแล้วอะไรประมาณนี้เกิดอะไรขึ้นโอ้ยก็ได้มีการใช้คำพูดนะครับท่านผู้ชมค่อนข้างที่จะพรุสะจุดๆอะไรสักอย่างหนึ่งนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาแถลงครับท่านเพราะว่าเริ่มรายการนี้จะใส่เลยไม่ดีนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมีปัญหาได้ครับท่านก็เป็นสถานการณ์ที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวเรื่องของใครเจ้าเนี่ยว่าลงนะครับท่านผู้ชมหลังจากโผล่หัวกระบาลครับท่านตอนนี้นะเนี่ยไม่รู้ว่า มันทำนิวโลได้ขนาดนี้ได้ผืนนะครับท่านผู้ชมอันนี้ประชาชนแจ้งออกมานะเนี่ยถามเรื่องอะไรเจ้าเนี่ยว่าลงครับท่านอัดนะเนี่ยรองอ๋องครับท่านหรือว่าปฏิพัฒน์สันติพาธาสันติพาดานะครับท่านผู้ชมรองประธานสภาอัดว่าอะไรเจ้าเนี่ยว่าลงครับท่านโผล่หัวกระบาลนะเนี่ยสุดเสลอตามที่ประชาชนบอกออกมาหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแฮชแท็กไอแล้วก็สลัดอ๋องนะครับท่านผู้ชมแต่มันเขียนสอเสือไม่เห็นอากาศสอเสือแล้วก็อ๋องเลยนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้หุ้ยก็เป็นที่เฮ้ยว่ะอันนี้เขาก็อ้างประชาชนนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยหมออ๋องระวังนะเนี่ยเดี๋ยวประชาชนจะเรียกว่าไอ้สลัดอ๋องอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ต้องนำเรียนหมอว่าลงตรงนี้เลยเว้ยเฮ้ยโดยถ้าเกิดหมอว่าลงนั้นเนี่ยตอนนี้อาจจะอยู่ในความเคยชินถามเคยชินด้านไหนจะเนี่ยด้านที่คิดว่าประชาชนจะใช้คำนี้นะเว้ยเฮ้ยแต่ประชาชนส่วนใหญ่ครับท่านค่อนข้างที่จะไม่สะทุนนะครับท่านผู้ชมส่วนใหญ่จะมีสกุลครับท่านและประชาชนที่จะพูดแบบนี้เหรอจ๊ะโอ้ยอันนั้นน่าจะถอยสะทุนนะครับท่านผู้ชมอาจจะไม่มีสกุลก็อาจจะเป็นได้ครับท่านหลังจากนายวรงค์นะครับท่านผู้ชมพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งครับท่านยับเยินแทบจะมุดดินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยถ้าจะเป็นตัวผมโดยเลือกตั้งปี62นะครับท่านผู้ชมเข้าใจผิดมาโดยตลอดเว้ยเฮ้ยนึกว่าวรงค์นี่มันจะได้ที่2ที่ไหนได้นะเนี่ยเฮ้ยสายข่าวของผมที่พิษณุโลกนะครับท่านที่เดียวที่เดิมเลยที่วรงค์มันแพ้ให้กับหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดานี้โดยเลยปี62ลงนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไทยภักดีครับท่านตอนนั้นมีหรือยังไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยได้คะแนนเสียงมาเท่าไหร่เยอะไหมจ๊ะถล่มทลายนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าถล่มทลายที่ว่านี้คือจากใต้ครับท่านไม่ใช่ว่าจากนิวไฮนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ยังคงรักษามาตรฐานเลือกตั้งแพ้ครับท่านได้ที่3นั่นเนี่ยแล้วรอบที่ผ่านมาล่ะจ๊ะว่าลงไม่กล้าลงเองนะครับท่านผู้ชมแล้วให้ใครลงรู้สึกว่าจะเป็นเลขาส่วนตัวหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ได้คะแนนเยอะแน่เลยหลักร้อยนะครับท่านโอ้ยกูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านโดยว่าลงครับท่านโผล่หัวกระบาลนั่นเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊กนั่นเนี่ยถึงหมออองปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาคนที่1ว่าแฮชแท็กสลัดอ๋องอะไรประมาณนี้แล้วก็บอกว่าเนี่ยผมเข้าใจว่าพี่น้องคงได้ทราบรับฟังความคิดเห็นที่ทางสภาดำเนินการภายใต้การดูแลของรองอ๋องแล้วผมไม่เห็นด้วยกับร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับประชาชนของพวก NGO รับเงินต่างชาติเพื่อนิรโทษกรรมมาตรา112คิดเป็น 64.66% แล้วก็มีเห็นด้วย35กว่าเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้อย่างน้อยก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีอะไรบาบาวาว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆครับท่าน หมออ๋องนั้นเนี่ยหลังจากได้บอกว่าเนี่ยผมได้สั่งการให้มีการตรวจสอบ IP address และมีความผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้นกับเว็บไซต์รับฟังความคิดเห็นต่อร่างกฎหมายแล้วจะแจ้งให้ทุกท่านทราบโดยเร็วอะไรประมาณนี้แล้วก็ว่าลงเป็นอย่างไรบ้างจ้าโอ้ยอันนี้ผมต้องทำใจในการอ่านนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวน้องทรายมาได้ยินแล้วจะรับไม่ได้คุณแม่จะขอร้องว่าอะไรโดยว่าลงครับท่านสุดเสลอไม่หยุดยั้งตามที่ประชาชนบอกหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจโผล่เตือนนะเนี่ยผมอยากจะเตือนหมออ๋องรองอ๋องอย่างเหลือเกินนะครับว่าคุณคือรองประธานสภาต้องทำหน้าที่ให้เป็นกลางทางการเมืองไม่ใช่แสดงออกจนหน้าทุเรศมากขนาดนี้ระวังประชาชนจะเรียกคุณว่าสลัดอ๋องอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ประชาชนนี่ก็ไม่รู้ว่าหมายถึงพวกพรรคพวกของนายวรงค์หรือเปล่าถามทำไมล่ะจ๊ะเฮ้ยบางทีเขาอาจจะเคยชินแบบนี้นะครับท่านผู้ชมประชาชนทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ไม่เข้าใจหมอวรงค์ของผมเลยถามทำไมแบบนี้มันไม่สุภาพอะไรประมาณนี้ประชาชนที่ว่านี้ใช่ประชาชนฝ่ายไอ้วรงค์อะไรประมาณนี้หรือเปล่าเราก็บอกว่าใจเย็นๆไว้ก่อนนะนี่อาจจะเป็นเฉพาะพวกเขาครับท่านเพราะอะไรเหรอมันอาจจะเป็นความเคยชินนะครับท่านผู้ชมแต่มึงอย่ารวมประชาชนทางนี้ไปเด็ดขาดกันเลยทีเดียวเพราะอะไรเจ้าเนี่ย ยังสะทุนไม่พอนะครับท่านผู้ชมสำหรับตัวผมครับท่านก็ไม่รู้ว่าไอ้ทำผือดีนะเนี่ยพูดคำพูดเป็นโลครับท่านตอนโชว์ก็เหมือนหน้าตาหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจก็ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านดราม่าคารากาซังอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหลังจากพิธีกร Voice TV นะครับท่านผู้ชมหลังจาก Voice TV ได้ทำการปิดไปเมื่อวันที่31พฤษภาคมที่ผ่านมานั้นแววข่าวมาแล้วนะครับท่านผู้ชมหลายคนก็เลยทีเดียวนั้นเนี่ยจะไปไหน NBT นะครับท่านหรือถ้าเกิดสมัยก่อนนี้ก็จะเรียกว่าเป็นช่อง11ครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อโดยนั่นสุทธิชัยหยุ่นก็ออกมาเดือดนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้โดยได้บอกว่าเนี่ย จะมีการกินภาษีอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าทีนี้ก็เกิดการขุดต่อเนื่องไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่าน โดยนายสุทธิชัยหยุ่นครับท่านหลังจากที่โดนจั่วกลับนะครับท่านผู้ชมอะไรวะเนี่ยเพจซึ่งต้องพิสูจน์เผยบริษัทกาแฟดำของนายสุทธิชัยหยุ่นสื่ออะไรวะเนี่ย77 ปีนะครับท่านผู้ชมอาวุโสนะก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านอาวุโสบางทีก็ไม่จำเป็นต้องไหว้จัดซื้อจัดจ้างกับไทย PBS นะเนี่ย20 สัญญารวมกว่า 20 ล้านบาทแล้วก็พบหลังลาออกจากเครือเนชั่นที่ตัวหยุ่นเองนี้เป็นคนสร้างนะครับท่านผู้ชมบริษัทผ่านมา 6 ปีรายได้ของตัวมันเองนี่รวมกว่า 318 ล้านบาทกำไรสุทธิกว่า 151 ล้านบาทอะไรประมาณนี้แล้วก็เป็นอย่างไรต่อจ้าต่อมาแพลตฟอร์มของสุทธิชัยหยุ่นนะครับท่านผู้ชมระบุว่าเนี่ยขอใช้สิทธิพาดพิงนะครับความแตกต่างที่ชัดเจนที่สุดคือรัฐบาลสั่ง NBT ได้แต่สั่งไทย PBS ไม่ได้ครับวงเล็บไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลประยุทธ์หรือรัฐบาลนี้แล้วก็ล่าสุด Facebook นะครับท่านผู้ชมเนาะก็อ่านไปแล้วครับท่านโอ้แล้วแบบนี้ก็แดกภาษีประชาชนด้วยหรือเปล่านะเนี่ยสำหรับใครพิธีกรไว้ด้วยหรือเปล่าอันนั้นก็น่าจะใช่ด้วยนะครับท่านผู้ชมและสุทธิชัยหยุ่นล่ะจ้าแบบนี้ก็น่าจะเรียกแดกภาษีได้หรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า NBT นี้ รัฐอาจจะสั่งได้ก็น่าจะใช่หรือเปล่าไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่ถ้าเกิดเป็นไทย PBS นี้รู้สึกว่ารัฐจะสั่งไม่ได้นะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้เฮ้ยแต่มันก็ไม่ค่อยจะต่างกันหรือเปล่านะครับท่านแล้วถามมึงเสียภาษีเหรอเนี่ยที่ไปเที่ยววิจารณ์เขาโอ้โห6 หลักครับท่าน ภาษีหนักอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวกับอาชีพยูทูบเบอร์นี้ก็ไม่รู้ว่าอีทำผือต่อและดิดบีข้ามมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่ก็จะต้องเป็นคู่กัดกับทักษิณต่อไปอย่างชั่วนาตาปีครับท่านประชาชนเหลือเกินอีกแล้วนะเนี่ยบ้างก็บอกว่าเฮ้ยอกหักหรือเปล่าถามอกหักเรื่องอะไรอ๋อยังไม่น่าจะมีอกหักนะครับท่านผู้ชมอาจจะเป็นแบบเหมือนกับขั้นสลิมกรีดครับท่านเมื่ออุตส่าห์ไปได้แล้วกลับมาอีกแล้วตอนประยุทธ์อยู่เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเงียบนะครับท่านผู้ชมป้าผัวลุงยังบอกเลยนะเนี่ยทำไมเขาเงียบเป็นสัตว์โลกอมตีนผมก็บอกว่าอย่าไปพูดแบบนั้นนะเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปเหมือนหมอวรงค์ไม่ดีโอ้ยเราต้องสุภาพครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะเนี่ยสั่งซื้อสินค้ากันเข้ามาได้ถามคืออะไรก่อนปลากระพงทุบนะครับท่านผู้ชมอร่อยอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านควบคู่กับปลาเห็ดโคนทุบก็มีครับท่าน180 กรัม150 บาทลูกหยีฉาบลูกหยีกวนแอลมอนด์เม็ดมะม่วงหิมพานต์500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีขายดีอย่างรุนแรงครับท่านตอนนี้กล้วยอบทองนะครับท่านผู้ชมเอ้ยไม่ใช่กล้วยหอมทองอบกรอบโอ้ยมั่วหมดแล้ว300 กรัม150 บาทรสอะไรจ้ะเนี่ย รสธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมแล้วก็อันนี้ธรรมชาติสร้างสรรค์ครับท่านไม่ใช่ธรรมชาติลงโทษนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับหัวกระบาลใครบางคนนะแม่มึงเอ้ยพ้นเส้นผมก็แทบจะไม่มีขึ้นงอกแล้วนะเอ้ยขึ้นหัวแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ยังออกมาเลอะๆเทอะๆไอ้เราก็สงสัยว่าเนี่ยเฮ้ยทำไมผมเขาไม่มีอ๋อสุดท้ายสืบไปสืบมาโดนเด็กถอนหมดนะครับท่านผู้ชมแทนนี่ไม่รู้หมายถึงใครนะเนี่ยเฮ้ยอาจจะหมายถึงเอ็ดดี้ผีน่ารักก็อาจจะเป็นได้หรือเปล่าอันนั้นก็ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมก็ let it be ช่างกับมันไปก่อนครับท่าน เนี่ยจะมากินภาษีอย่างนั้นอย่างนี้ไหมตัวมันเองก็กินด้วยหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้แต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านบุญภาวาสนาส่งนะเนี่ยหลังจากทายผิดคิด มั่วจนพังเลยหรือเปล่าไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่หมอปลายครับท่านหลังจากหมอปลายเคยออกมาโร่นะเนี่ยทายจนพังยับเยินคาบ้านกันเลยทีเดียวทายอะไรก็ค่อนข้างจะผิดนะครับท่านผู้ชมสำหลายนะเนี่ยยังจะมาอ้างยมบาลผู้ควบคุมกระทะทองแดงและต้นงิ้วไว้เฮ้ยหรือว่าจะเป็นยมทูตก็ไม่อาจแน่ใจท่านยมมากระซิบอย่างนั้นท่านยมมากระซิบอย่างนี้เฮ้ยยมบาลอย่าเพิ่งมายุ่งเรื่องการเมืองจะดีกว่าถามทำไมเนี่ยมาตามเก็บวิญญาณจะดีกว่าเว้ยเฮ้ยแต่อย่าเพิ่งมาทางนี้หลังจากไปสอบสัมภาษณ์ไม่ผ่านน่าจะอยู่ได้อีก470 ปีหรือเปล่าตัวผมนั้นก็ไม่อาจบอกได้หลังจากนางไปนะครับท่านผู้ชมทายจนพังกันเลยทีเดียวครับท่านไม่รู้ว่าพายไม่มากระซิบมาเหรอว่าเนี่ยเฮ้ยไปเนี่ยตรงนี้มีเจ้าของไอเวนบ่อที่มึงมาปล่อยจระเข้อะไรประมาณนี้เฮ้ยว่ะเฮ้ยยมบาลอย่าว่างมากสิเว้ยเฮ้ยต้องมาบอกมันหน่อยนะเนี่ยสำหรับนางไปแล้วก็โดนด่าลั่นเลยนะครับท่านผู้ชมเอ้ยแล้วก็ตอนนี้เป็นอย่างไรหลังจากไปปล่อยจระเข้ลงบ่อปลาชาวบ้านชาวช่องตอนนี้โร่โผล่หัวกระบาลตามเก็บแล้วครับท่านโดยหมอปลายทายจนพังนะเนี่ยโผล่โวครับท่านขอโทษเจ้าของบ่อด้วยนะเนี่ยตามเก็บแล้วเว้ยเฮ้ยขอโทษอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหลังจากเจอทัวร์ลงพังยับคาลูเมนไม่ใช่ยับเยินคาบ้านครับท่านหลังจากโผล่โล่นะเนี่ยทำพิธีปล่อยจระเข้เพื่อที่จะปลดทุกข์ ไม่ใช่ปลดทุกข์แบบสุขานะครับท่านผู้ชมแต่นี่นั่นเนี่ยหวังจะปัดเป่าทุกข์ให้ชาวบ้านชาวช่องสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าทุกข์ก็ปัดเป่าได้นะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าไม่รู้ครับท่านแต่ที่แน่ๆตัวมันเองทุกข์เองนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วยมมาบาลหรือว่าท่านยมอะไรนี่ไม่กระซิบปลายบ้างหรือว่าเฮ้ยไป ถ้าเกิดยมบาลมากระซิบเนี่ยก็ฝากความคิดถึงไปด้วยนะเว้ยเฮ้ยไม่ได้เจอกันนานแล้วถ้าเกิดเจอล่ะจ้าจะนั่งกินกาแฟกันสักแก้วสองแก้วถามไม่กลัวเหรอทำไมผมต้องกลัวยมบาลด้วยวะเนี่ยอันคนเราไม่ถึงคราวตายไม่วายชีวาวาดใครพิฆาตเข็นฆ่าไม่อาสันคันถึงคราวตายวายชีวาวันไม้จิ้มฟันทิ่มเหงือกยังเสือกตายนะครับท่านผู้ชมฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับท่านมันจะไปเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับท่านผู้ชมอย่าไปเที่ยวเครียดอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านหลังจากตอนนี้นะเนี่ยคนบ้านป่านะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ทักษิณชินวัตรได้ออกมาฉะนั้นเนี่ยไม่รู้ใครเหมือนกันไอ้บ้านเมืองวุ่นวายนะเนี่ยเพราะมันจะมีไอ้คนที่อยู่บ้านป่าหรืออะไรว่าคนที่อยู่ในป่านะครับท่านผู้ชมไอ้เราก็นั่งนึกนะเนี่ยเฮ้ยหมายถึงว่าเอ้ยไอ้คนที่อยู่บ้านอะไรวะป่าช้าหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมบ้านป่าลอยต่อไปถึงป่าช้าเลยหรือไม่อะไรประมาณนี้สุดท้ายผมก็เพิ่งรู้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไม่รู้อยู่ตั้งนานกันเลยทีเดียวแล้วมึงหยิบตาทำไมหยิบตาให้รู้นะครับท่านผู้ชมเป็นการส่งซิกครับท่านส่ง6ไม่ใช่ส่ง7นะเนี่ยโอ้ยประวิตรครับท่านหลังจากโล่โผล่หัวกระบาลนะเนี่ยสวมบทเตมีใบครับท่านใบแดกกันเลยทีเดียวเดินหนีครับท่านนักข่าวหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจประวิตรฟังอยู่เป็นอย่างไรบ้างหลังจากเดินท่าเดินเต้นนกเอี้ยงนะครับท่านผู้ชมลุ้นเหลือเกินกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ย50 นาทีมันจะเดินไปได้ถึง329หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมประวิตรครับท่านสวมบทเป็นไอ้ใบนะครับท่านผู้ชมเดินหนีขึ้นรถไม่สนที่จะตอบทุกคำถามหลังจากทักษิณโผล่ซัดแรงครับท่านไอ้คนบ้านป่าเนี่ยทำให้บ้านเมืองวุ่นวายอะไรประมาณนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมว้ายตายแล้วตายแล้วทำไมปอดแหกแบบนี้ถามทำไมเนี่ยนักข่าวก็ไปจะสัมภาษณ์เดินหนีนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าหางจุกตูหรือเปล่าเว้ยไม่ใช่ไม่มีอีกแล้วครับท่านก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าจะโดนเช็คบิลหรือไม่โดยโอ้ยถ้าเกิดผมเป็นทักษิณชินวัตรนี้นะครับท่านแล้วถ้าเกิดสมมติเป็นเรื่องจริงนั้นเนี่ยมีคนเคยมาเกาะโต๊ะไม่รู้ใครเหมือนกันขอได้ไหมขออะไรมึงจะขออะไรเนี่ยท่านนายกอยากจะขอเป็นผบ.ทบ.ได้ไหมอะไรประมาณนี้อันนี้เป็นข่าวลือนะเนี่ยที่เขาล่ำลือกันมาแล้วน้องหนูเชื่อไหมจ๊ะไม่เชื่อนะครับท่านผู้ชมแล้วไม่เชื่อทำอย่างไรต่อโอ้ยก็ต้องลุ้นนะครับท่านผู้ชมบ้านป่าครับท่านต่อไปจะเป็นบ้านป่าช้าหรือเปล่านี่ก็ยังไม่อาจแน่ใจเลยแม้ว่าจะไปถามคนนั้นแม้ว่าจะไปถามน้องชายตัวมันเองก็บอกไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไอ้แป้งก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่เกี่ยวแล้วไม่รู้ไม่รู้อะไรประมาณนี้แล้วประวิตรจะเป็นอย่างไรต่อไปดูท่าน่าจะอยู่ได้ไม่นานถามอายุเหรอไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมมันยังเดินได้อยู่ครับท่านเพราะยังแข็งแรงต่อเนื่องไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโอ้ยก็ไปที่ลุงตุงนางสังกะขอบนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์ข่าวทุกวันนี้มันเหลือเกินครับท่านส่วนหมอวรงค์นี่ก็ยังคง เอ้ยไม่รู้อีทำผือดีนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมต้องโชว์ให้ท่านดูก่อนนะเนี่ยเดี๋ยวมันจะหาว่าเป็น fake news ครับท่านแต่ผมต้องเซ็นเซอร์ไว้หลายภาคส่วนกันเลยทีเดียวถามทำไมเหรอจ๊ะเนี่ยโอ้โห ถ้าเกิดผมได้ฟังแล้วนะเนี่ยมันสะเทือนใจนะครับท่านผู้ชมยังเสือกเสลอครับท่านโผล่หัวกระบาลมาอ้างประชาชนอีกนะเนี่ยโดยว่าลงหลังจากที่โอ้ยสอบตกแทบจะมุดดินหนีเลยนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นตัวผมนะเนี่ยส่งลงเลือกตั้งรอบที่ผ่านมาก็ส่งเลขาส่วนตัวมาลงครับท่านที่พิษณุโลกเขต1รู้สึกว่าจะได้คะแนนมาหลักร้อยหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่ว่าลงครับท่านหลังจากโผล่ซัดหมออ๋องอะไรประมาณนี้นะเนี่ยแล้วก็ใช้คำพูดแบบสลุดพลุสวาทมากครับท่านระวังนะเนี่ยหมออ๋องถ้าเกิดทำตัวแบบนี้ประชาชนจะเรียกคุณว่า ไอ ไอไม่ใช่ I love you นะครับท่านผู้ชมไอแล้วก็สลัดครับท่านที่ผมชอบกินแล้วก็อ๋องอะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดออกมาจากบุคคลไก่กาอาราเล่นี่ยังพอว่านะครับท่านผู้ชมแล้วว่าลงละจ้าดูแล้วครับท่านหลังจากนี้นะเนี่ยคงจะไม่มีโอกาสได้เข้าไปเหยียบในสภาอีกแล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เฮ้ยแต่เขามีประชาชนของเขาอยู่นะเนี่ยแต่ว่าอย่ามารวมกับประชาชนทั่วไปเว้ยเฮ้ยหลังบอกระวังประชาชนจะเรียกสลัดอ๋องอะไรแบบนั้นถามทำไมประชาชนเขาจะไม่เรียกแบบนั้นเหรอเฮ้ยเขาอาจจะเรียกเฉพาะแก๊งของหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมแต่ประชาชนส่วนใหญ่ครับท่านเขาน่าจะสุภาพนะครับท่านผู้ชมมีการศึกษาคงจะไม่ถอยสถุนอะไรประมาณนี้หรือไม่นะก็น่าจะใช่หรือเปล่านะก็ต้องจับตามองครับท่านก็ไม่รู้ว่าทำผือดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ด่วนครับท่านเลขากกตนะเนี่ยรับนะเนี่ยข้อมูลบัตรประชาชนของบรรดาผู้สมัครทั้งหลายแหละฟังทางนี้ด่วนกกตครับท่านโอ้ยมันช่วยเหลือเกินหรือเปล่านะเนี่ยก็น่าจะใช่รับข้อมูลบัตรประชาชนผู้สมัครสวกว่า 20,000 คนหลุดจริงเว้ยเฮ้ยเร่งสอบสวนมันรั่วตอนไหนรั่วขั้นตอนใดนะครับท่านผู้ชมโผล่หัวกระบาลมาอีกแล้วครับท่านโดยแสวงบุญมีนะเนี่ยเลขากกตส้นตีนส้นมืออะไรสักอย่างหนึ่งเผยผลสั่งนับคะแนนใหม่สายคอ ไม่ใช่คอแบบ อวยอะไรไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมสายคอเขตบางเขนไม่ส่งผลเปลี่ยนแปลงผู้เข้ารอบจังหวัดอะไรประมาณนี้แล้วก็รับนะเนี่ยข้อมูลบัตรประชาชนผู้สมัครทั้งหลายแหละหลุดจริงไว้เฮ้ยแต่แก้ไขทันทีระหว่างสอบรั่วขั้นตอนไหนอะไรประมาณนี้โอ้ไม่รู้จะแสดงความยินดีหรือเสียใจดีนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ถ้าเกิดรั่วจริงครับท่านข้อมูลของท่านทั้งหลายนี้ตอนนี้ก็น่าจะโอ้ได้รับการเผยแพร่ไปชั่วนาตาปีแล้วหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมอีลุงตุงนางเหลือเกินกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านชวนหลีกภัยกับทรัพย์อะไรวะชวนหลีกภัยกับทรัพย์สินพอมีพอกินพอดิบพอดีนะครับท่านผู้ชมมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยชวนหลีกภัยนักการเมืองซื่อสัตย์ทุจริตไม่ใช่ชวนหลีกภัยนักการเมืองซื่อสัตย์สุจริตโอ้ยเมื่อกี้คัดไปบือเอาใหม่นะครับท่านซื่อสัตย์สุจริตเหลือเกินกันเลยทีเดียวแห่งพรรคประชาธิปัตย์มีทรัพย์สินพอดิบพอดีไม่รวยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมมันจะรวยได้อย่างไรเหรอเนี่ยท่านชวนของผมเขาเป็นคนดีเห็นไหมเนี่ยตอนเป่านกหวีดเขายังเดินออกไปเป่าเลยมันแล้วเป็นคนดียังไงแบบนี้ก็พอม็อบมันเป็นม็อบคนดีนะครับท่านผู้ชมประชาชนบอกใช่ไหมประชาชนหมอวรงค์ไม่ได้บอกนะครับท่านแต่นี่ประชาชนบอกออกมานะเนี่ยประชาชนที่ไปม็อบเราเป็นม็อบคนดี ตามปกติพ่อแม่ผมก็สั่งสอนมานะครับท่านผู้ชมตั้งแต่เป็นเด็กเลยนะถามมีอะไรเจ้าคุณแม่หมอแม่บอกมาเดี๋ยวนี้นะเฮ้ยลูกอย่าทำตัวแบบนี้นะอย่าทำตัวแบบนั้นนะแม่ผมก็ประสบปัญหาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมทำไมเด็กคนนี้มันเลี้ยงยากจังวะแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรพ่อมาสะกิดหนูนัดถามมีอะไรเจ้าพ่อ ตัวไปอย่าทำตัวแบบประชาธิปัตย์นะหลังจากนั้นเป็นอย่างไรหลังจากนั้นผมก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมอุ้ยต้องขอบคุณพ่อเหลือเกินกันเลยทีเดียวที่ช่วยสั่งสอนมีเงินฝากไม่ใช่10 ล้านกว่าบาทเงินลงทุน 1,000 บาทโดยลงทุนในอะไรว่าผลิตภัณฑ์พื้นเมืองที่ดิน1ไร่ที่คลองหลวงปทุมธานี1,200,000 บาทเรือนปลูกสร้าง 400,000 กว่ายานพาหนะ1ลำเป็นมอเตอร์ไซค์1คันเป็นมอเตอร์ไซค์ 30,000 บาททรัพย์สินอื่นๆต่างๆนานา ทองคำ5 บาทนะครับท่านผู้ชมพระพุทธรูป300 องค์รูปปั้นประติมากรรม20 ชิ้นนาฬิกาข้อมือ19 เรือนเครื่องดนตรีแซกโซโฟน3ตัวโอ้เอามาแบ่งบ้างเว้ยนี่ไม่ใช่แล้วก็ปืนสั้นแล้วก็ปืนยาวอย่างละ1กระบอกอะไรประมาณนี้มีรายได้ต่อปี 2,217,228 บาทนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยชวนหลีกภัยครับท่านก็อาจจะดีใจได้เพียงครั้งเดียวเรื่องการชนะฮะถามเฮ้ยประชาธิปัตย์เคยชนะแล้วเหรอชนะอะไรนะเนี่ยหลังจากแพ้มาชั่วชาติชั่วนาตาปีชวนหลีกภัยครับท่านดีใจได้เพียงไม่นานนะเนี่ยหลังจากศาลยกฟ้องชวนหลีกภัยปมหมิ่นประมาททักษิณชินวัตรชี้มีสิทธิ์จะวิจารณ์ได้ชวนหลีกภัยนายนิพิษนายราเมศรัตนชแวงรัตนชเวงซึ่งตอนนี้โร่ไปบวชเป็นพระแล้วนะครับท่านผู้ชมดีใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวที่ชวนหลีกภัยเนี่ยชนะคดีได้นายนิพิษก็โผล่มาโพสต์แล้วชีวิตจริงล่ะจ้าเรื่องอื่นเรื่องเลือกตั้งเหรอบอกใช่แล้วก็แพ้แม่มือยับเยินเลยนะครับท่านผู้ชมถึงแม้ว่าตัวนายชวนเนี่ยจะเข้ามาในสภาได้แต่ก็ไม่ต่างจากการโอ้ย มันนี่มันทั้งพ่ายศึกทั้งแพ้สงครามเลยนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นผมนี่คงจะต้องซุกรูปี๊บแล้วครับท่านช่างกับมันไปก่อนนะเนี่ยส่วนตอนนี้ครับท่านวิโรจน์ลักษณะอดิศรนั้นเนี่ยไม่หวั่นทักษิณชินวัตรทวงคืนสสนนทบุรีบอกอย่าไปใส่ใจคนเลือกคือประชาชนอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชม ว่าจะเป็นอย่างไรครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยก็มีเพจครับท่านไม่รู้เพจไม่หวังดีหรือหวังดีผมก็ไม่รู้นะเนี่ยขุดไว้เฮ้ยบอกว่าเนี่ยตอนแรกกูงงตั้งนานใครว่าสสลักแกงอ๋อสุดท้ายเป็นคุณจิรัฏฐ์ทองสุวรรณนะครับท่านผู้ชมโดนเพจ อะไรวะวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรมันตั้งฉายาให้ประมาณนี้แล้ววิโรจน์ล่ะโอ้เสรีวงษ์มณฑาก็มันเรียกไอ้เหลือกนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีก็ต้องติดตามต่อไปไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านสิทธิที่จะวิจารณ์นี้ มันต้องมีการวิจารณ์ได้อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วจะเป็นอย่างไรต่อเอ้ยก็เป็นเรื่องของอนาคตครับท่านส่วนอนางอนั้นยังไม่เกี่ยวนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้เริ่มจะอนาถาขึ้นไปขึ้นทุกทีแล้วสำหรับใครจะเนี่ยโอ้ยผมหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชม จากฐานะร่ำรวยครับท่านสู่ตอนนี้เริ่มจะมุ่งหน้าสู่ความจนอย่างเต็มรูปแบบหรือเปล่านั้นยังไม่มีในข่าวนะครับท่านแล้วจึงจะพูดเพื่ออะไรพูดเพื่อให้มันมีข่าวพูดก่อนครับท่านแล้วตอนนี้นะเนี่ยเศรษฐาทวีสินนะครับท่านผู้ชมอะไรวะ แต่ไม่กดข้ามแล้วได้เลิกแล้วไม่ใช่ว่าเลิกลานะครับท่านรายการคุยกับเศรษฐาทุกเสาร์ที่3ของเดือน on air ครั้งแรก22นี้อะไรประมาณนี้อันนี้ก็ออกมาเรื่อยๆอย่างไม่หยุดหย่อนครับท่านบ้างก็บอกนะเนี่ยออกมาแล้วจะมีใครดูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมจะดูจะไม่ดูก็แล้วแต่ครับท่านแต่อย่าลืมมาดูผมอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวก็เป็นสถานการณ์ที่มากมายก่ายกองครับท่านด้านตอนนี้นะเนี่ยโบดำอะไรว่าอำมหิตโจ๊กสุรเชษฐ์แล้วก็ชัดชาติแก้จุดๆเอาหน้ารอดอนาคตทักษิณเศรษฐาพิธาอ๋ออันนี้ก็มาจากสนธิลิ้มทองกุลนะครับท่านผู้ชมหลังจากได้ออกมาแล้วเนี่ยเพื่อไทยถึงการเราเอาประวัติศาสตร์แล้วหลังจากนี้แล้วจะเชื่อได้ไหมจ๊ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามครับท่านในการเลือกตั้งรอบหน้าว่าจะเป็นอย่างไรส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมต้องลุ้นไว้เฮ้ยว่าประชาชนจะเป็นอย่างไรต่อเรื่องนายวรงค์นะเนี่ย เนี่ยอย่าให้ระวังนะเนี่ยประชาชนจะเรียกหมออองว่าสลัดอองนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยถ้าเกิดสมมติว่าลงหรือว่าใครอยู่ข้างๆเนี่ยผมจะถามเมื่อกี้สลัดว่าใครนะสลัดว่าข้าเหรอฮ่าฮ่าฮ่าสลัดว่าข้าอยู่อ๋ออันนี้ก็ไม่รู้ทำผือดีนะครับท่านผู้ชม สมแล้วครับท่านที่สอบตกอะไรประมาณนี้ส่วนผมจะไปพูดแบบนั้นก็ไม่ถนัดนะครับท่านเพราะผมเป็นคนค่อนข้างสุภาพเล็กน้อยถึงปานกลางและที่เหลือล่ะไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆสนใจอยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพใกล้จะ 500,000 คนติดตามแล้วขอบคุณทุกท่านอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน